ทุกคนครับ เคยได้ยินชื่อท่าน Thich Nhat Hanh ไหมครับ พระภิกษุชาวเวียดนาม ผู้เป็นยิ่งกว่าพระธรรมดา ท่านเป็นทั้งนักปราชญ์ กวี นักเขียน และนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพระดับโลก เรื่องราวของท่านน่าทึ่งมาก เริ่มต้นจากเด็กชายธรรมดาที่ใฝ่รู้ธรรมะ จนกระทั่งบวชเป็นพระ และต่อต้านสงครามเวียดนามอย่างสันติวิธี ท่านถูกเนรเทศ และใช้ชีวิตส่วนใหญ่นอกประเทศเวียดนาม ผมเชื่อว่าสันติภาพเริ่มต้นจากภายใน ท่านเคยกล่าวไว้ ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่ท่านยึดมั่นมาตลอดชีวิต ท่านสอนเรื่องสติ การอยู่กับปัจจุบัน และความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ผมเคยอ่านหนังสือของท่าน ทำให้ผมเข้าใจว่าการทำสมาธิไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร แค่หายใจเข้าออกลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจ ก็เท่ากับเราได้อยู่กับตัวเองแล้ว ท่าน Thich Nhat Hanh ได้สร้างหมู่บ้านพลัม ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เปิดต้อนรับผู้คนจากทั่วโลก ให้มาเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมีสติ แม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่คำสอนของท่านยังคงอยู่ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย หันมาใช้ชีวิตอย่างสงบและมีความสุขมากขึ้นครับ